นี่ไงราอู ปั่นโค้งๆเป็นไง แต่ลูกยิงมันคม โอเค เอาราอูฮะ สวัสดีครับกับ channel Buffalo Lost ในเกม Fifa Mobile นะครับวันนี้ก็จะมาเล่นราอู กอนซาเลสนะครับเป็นหน้าคู่คู่กับ Ronaldo R9 นะครับมาดูกันว่าราอูจะเหมาะกับกองหน้าคู่หรือเปล่าครับดูพลังครับ160ครับ173ครับแต่การยิงนี่เด่นนะ179นะร่างกายไม่ขี้เหร่ครับ131นะฮะ ใช้ได้นะ ภาพรวมฮะการเลี้ยงลูกความว่องไวมีเฮ้ยลูกโมงไงเด่นไงกระโดดดีไง เฮ้ยมีแอบโมงฮะโอเคฮะเดี๋ยวไปเจอกันในเกมครับ ดูจากหน้าแล้วเอ็มบัปเบ้หรือเปล่าราฟินญาฮะราฟินญา เหมือนเดิมครับจากที่ stream ครับผมสายบุกฮะเราดู ราอูโอ้โห แรงครับเนี่ย5 ทีฮะ บุกครั้งแรกครับ เราวิ่งทำทางแบบงงๆอ่ะดูวิ่งมาดิโอ้โหแล้วตัดหลังมาฮะ เสาแรกฮะจริงๆยิงผิดนะต้องยิงเสาไกลนะลูกนี้ นี่เฮ้ยออกเลยเหรอ เฮ้ยพูดเป็นเล่น โอ้โหไม่ออกครับใจหายแวบ นี่ไง นี่ไง ราอูกอนซาเลส เราได้ฟาวฮะ มั่ว ราอู โอ้โหเกือบเข้า กลับมาเปิดอานาย ส่งเรื่อง ไปแล้วราอู ราอู ราอู โอ้โหศอกด้วยศอกด้วย ไปแล้วฮะราอูวะ โอ้โหก็จะง้างแดงครับหัวแดงต้องเข้าใจ ก็จบเกมครับรีวิวราอูฮะ โมดิช นี่ไงราอู ไม่ได้ครับไม่แย่งต่อโมดิชพาร์ทไอ้นี่ พาร์ทลาลิก้าครับเอาแล้วส่ง ลองหาข้อสิไม่ได้วิ่งกันนะอ้าวไปแล้วฮะราอูไหนลองจากริมเส้นสิ ผ่าได้ไหมอ้าวได้ฮะ โอ้โห พลิ้วได้เหมือนกันนะเมื่อกี้ลองโชว์ความพลิ้วฮะ เลข2มาเลยฮะ ถ้าเป็นหลายๆตัวผมลองหลายครั้งแล้วมันก็ไม่ได้นะแต่นี้มันก็ได้อะ ด้วยความเป็น ไอคอนด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ราอูฮะ ต่อไข่ แล้วเลนเช้งสไลด์ไม่ได้โอ้ย เป็นไงสกัดเข้าทางครับโอ้ยังว่าแม่ผมหลงแม่งสีเหมือนไอ้นี่ กางเกงฝ่ายตรงข้ามฮะ ราอูเท้าขวา โอ้ไม่ตัดเว้ย ไม่ผ่านหรอกฮะ ผมปล่อยให้เลี้ยงมาเฉยนี่ ไปแล้วครับ โรนัลโด R9 ไม่มีตัวข้างในครับนั้น วนๆก่อน หาแล่นครับ โอ้โห ผมลืมเอียงจริงๆมันต้องเอียงหน่อยนะ โมดีดโอ้โหจบเกมฮะ ราอูโรนัลโด มาดริดเหมือนกันนะ ราอูฮะ ราอูส่ง โรนัลโดยิง R9 นี่เก่งจริง อันนี้ขนาดตัว112ถ้าเป็นพวกตัว115แม่งโอ้โหนี่วิ่งทะลุจอไปเลยเหรอฮะ <laughs> วิ่งแบบขับมอไซค์อ่ะแล้วก็ยิงแบบทะลุตะข่ายอย่างเงี้ย <laughs> เกินไป ไปครับราอูไม่ได้ครับกองหลังแม่งมีแต่ตัวใหญ่ ราอูไปแล้วฮะ ลักไก่จิโกจิกกี้ฮะ โอ้ จมูกไวจัด ที่เสมออย่างรวดเร็วครับจากราอูกอซาเลสคราวนี้ฟังผมนะ <laughs> นี่ไง R9 ราอู แล้วแทงช่องนี้อีกแล้วฮะทันอยู่ฮะโมดิตอ้าว อ้าว โอ้โห บอลไปหน่อย ราอูโอ้พิชา โรนโดครับไปแล้วฮะ ต่อไข่ฮะ ออกมาเหรอ ใครนี่ โมดิต โอ้ยิงเบาจังวะโมดิต ไม่ได้แล้วตอนนี้ผมเล่นใช้โมดิตแทนจูดเพราะว่า ผมหลงนะครับถ้าจูดเบลลิงแฮมได้บอลอ่ะผมจะคิดว่าเป็นแบบ ตัวอื่นอ่ะ ต้องได้จนได้ละอะ ราอูปั่นโค้งๆเป็นไงโอ้โห ที่เด็ดที่ขาดอะของเขาจริงฮะราอูล กอนซาเลซฮะ มายืนนอกกรอบฮะรอยิงสองแถว เชยแถวสอง ไง สดๆนะครับ แรง1,100,000ฮะโอ้แล้วกดออกเลยทีเดียวเชียวฮะท่านผู้ชม มาครับ รีวิวกันต่อฮะ เอ้ยโอ้โหจะแย่งบอลเดียวเดียวโอ้ ยังไม่ทำยังไม่ได้เอาเลยใจเย็นๆ ใจเย็นๆรีบไปไหนเนี่ยโอ้คนไทยด้วยกัน ราอู โอ้โหกระเด็นเลย เยลโล่ ลองยิงดูฮะ โอ้โหไม่ได้ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรก เอามาครับรีวิวฮะ ไปแล้วฮะเนสต้าเฮ้ยแซบบอลดีเหรอวะ ราอูอะ ซัมบอตต้า โมโซเดวิดลาอูไม่ทำทางเลยครับ แต่ลูกยิงมันคม โอเค จังหวะเบียดโอ้โหมาดินี่เลยนะฮะเราผ่านมาดินี่ไปเฉยเลยครับ เนี่ยครับจังหวะทีเด็ดทีขาดของ ราอูล กอนซาเลสมันมีนะครับ คนชอบอ่ะคนยิ่งชอบนักเตะยิ่งนักเตะจะเก่ง เพราะเราชอบมันไงแต่ถ้าเราไม่ชอบอ่ะเราก็จะแบบเอ๊ะมึงเล่นอะไรมึงวะอะไรอย่างเงี้ย เอ้าราอูฮะ ยังไงด้วยความไอคอนมีลูกไถฮะ full team ตัวล่าสุดนะครับเนี่ย เนต้ามาลดินี่ เจซินโย Ronaldo R9 ครับ แต่ตอนนี้ขึ้นนำเสียแล้ว โอ้โห โอเคฮะจบเกม ก็ชนะไป2-1ครับ การรีวิวราอูล กอนซาเลสก็ประมาณนี้ครับ สรุปครับ ลูกไถผมให้8เต็ม10นะครับ จะมีจังหวะฟุกๆบ้างนิดหน่อยครับ อ่ะ 8.5 แล้วกันลูกไถเล่นได้นะครับ ราคาเท่านี้ จบสกอร์เต็ม 10 นะฮะ speed ฮะ เอาไป 8.5 ครับ หน้าคู่นี่เล่นได้เลย อ่ะโอเค หน้าคู่กับ R9 เดี๋ยวผมให้ 9 เต็ม 10 ใครชอบราอูล กอนซาเลสพลาดไม่ได้ครับ จัดไป โอเคฮะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe พบกันคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไร หรืออยากให้ผมรีวิวตัวอะไรคอมเมนต์ได้เลยครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ